สวัสดีครับ หมอแต้มเองนะครับ ก็มาดูกันว่าก่อนสิ้นปีนี้นะครับสำหรับคนโสดนะฮะจะมีใครเข้ามาใหม่แล้วก็ความรักความสัมพันธ์ของคนโสดนะครับจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมคำทำนายกันได้เลยนะครับสำหรับใครที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดติดตามนะครับ สามารถกดติดตามไว้ได้เลยนะครับ อยากได้คอนเทนต์แบบไหนหรือคำทำนายเป็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์บอกกันข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ เรามาเริ่มกันที่ กองที่หนึ่งกันเลยดีกว่า สวัสดีครับสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะครับ ระหว่างนี้ก็ทำสมาธิอยู่กับตัวเองนะครับ นึกถึงความโสดของตัวเราไว้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ก่อนสิ้นปีนี้ความรักความสัมพันธ์นะครับ จะเป็นอย่างไรจะมีใครเข้ามาไหม โอเค อือฮึ Page of Pentacles โอเค มองว่าช่วงท้ายปีเป็นช่วงที่งานค่อนข้างหนักพอสมควรนะครับ ตัวของคุณอาจจะเผชิญกับภาระงานหรือว่าภาระหน้าที่ที่ค่อนข้างหนักพอสมควรนะครับ ทีเนี้ยมันก็อาจจะมีบ้างความเหงาความอะไรใดๆที่มันเข้ามานะครับ แต่ว่าในขณะเดียวกันนะตัวคุณก็ยังรู้สึกว่าแบบเราเราเองอะยังไม่ได้พร้อมสำหรับความรักความสัมพันธ์ในช่วงเนี้ยอืมคือเหงาอะเหงามันเกิดขึ้นได้กับทุกคน แต่ว่า มันยังอยู่ในสถานการณ์ที่แบบเรายังกลืนไม่เข้าคายไม่ออกกับสิ่งที่ต้องเจออย่างเงี้ยครับ มันก็เลยทำให้ตัวเราเองอะครับยังคงต้องโฟกัสอยู่กับภาระงานภาระหน้าที่หรือว่าเป้าหมายของเราพอสมควรนะครับ ซึ่งถามว่าจะมีใครเข้ามาไหมมันยังไม่ได้เห็นชัดเจนในในแง่ของคนที่เข้ามานะครับ คือมันเป็นลักษณะที่ว่าถึงมีคนที่แบบเข้ามาในช่วงนี้ตัวของเราเองก็ยังคงวุ่นวายอยู่กับสิ่งที่เราต้องทำสิ่งที่เราต้องจัดการเงี้ยครับ มันเหมือนกับว่าหนึ่งวันคนเรามียี่สิบสี่ชั่วโมง แต่ว่าส่วนหนึ่งอะในยี่สิบสี่นั้นน่ะเราแทบจะใช้มันหมดไปกับเรื่องของการแก้ไขปัญหาหรือว่าในเรื่องของการงานการเรียนของเรานะฮะ เพราะฉะนั้นวิธีที่จะดึงดูดความรักที่ดีอะครับ คุณจะต้อง รู้จักการ balance ตัวเองให้ดี รู้จักการที่จะแบบแบ่งว่าโอเคเวลาเนี้ยเป็นเวลางานหรือว่าเวลาเนี้ยเราสามารถที่จะทำงานได้อย่างเต็มที่ เหมือนกับมีงานกองอยู่ตรงหน้าแล้วคุณต้องพยายามแบบ โฟกัสกับมันให้เต็มที่ และใช้เวลาให้คุ้มกับมันที่สุดในเวลาที่แบบคุณกำลังทำงาน คุณอยู่หน้าคอมหรือว่าคุณอ่านหนังสือหรืออะไรใดๆก็แล้วแต่ นะฮะ ก็คือเหมือนมุ่งไปที่สิ่งนั้นนะพยายามที่จะแบบไม่เล่นโทรศัพท์ไม่อู้อะไรเงี้ยนึกออกปะเออเพื่อที่แบบเราได้เต็มที่กับตรงนั้น แล้วพอมันหมดเวลาปุ๊บหรือว่ามันอาจจะเป็น plan ที่เราวางไว้ว่าโอเคหมดเวลานี้ปุ๊บเราจะต้องตัดอะ ตัดก็คือหมายความว่าเราจะไม่คิดเรื่องงานไม่ทำงานละ มันก็จะมีเวลาว่างอะครับ มีเวลาว่างในการที่เราจะได้โฟกัสกับสิ่งที่เราสนใจ มันเหมือนกับเวลาในชีวิตที่ มันหายไปก็ดีนะครับ หรือว่าเวลาต่างๆที่แบบเราควรจะใช้ในการพักผ่อนเงี้ย จากที่จะต้อง มาคิดเรื่องงานนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ก็เอามันออกไปนะฮะ ตรงเนี้ยครับมันก็จะเป็นพลังงานที่จะสามารถดึงดูดความรักของคุณนะครับ หรือว่าอาจจะทำให้คุณนะครับมีเวลาว่างในการที่จะแบบ ออกไปเที่ยว ออกไปเจอสังคม ออกไปเจอโลกภายนอกนะครับ มันก็จะช่วยให้คุณนะฮะได้มีโอกาสที่จะเจอความรักความสัมพันธ์เข้ามาได้นะครับ แล้วก็ Ace of Cups นะครับ อาจจะหมายถึงการออกไป hang out ก็ได้นะฮะ ออกไปชนแก้ว ออกไปดื่มไป drink อะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถที่จะดึงดูดความรักเข้ามาได้เช่นเดียวกัน เพราะว่า สภาพแวดล้อมในปัจจุบันของคุณนะครับ แทบจะไม่ดึงดูดความรักเลยนะฮะ ทำงานแล้วก็เจอกับสถานการณ์ที่แบบมันเดิมๆ หน้าเดิมๆ เพื่อนคนเดิมๆ หรือว่าเพื่อนร่วมงานที่แบบ เจอกันจนเบื่อ นึกออกปะนะฮะ ก็ต้องลองออกไปเจอสภาพแวดล้อมอะไรใหม่ๆนะครับ มันก็จะดึงดูดให้คุณสามารถเจอกับความรักความสัมพันธ์ที่จะเข้ามาได้นะฮะ แล้วก็ในอีก multiverse หนึ่งถ้าคุณได้ ผ่านพบกับใครสักคนหนึ่งนะฮะ ในช่วง ท้ายปีนี้นะครับ ก็ ถามว่ามันโบ๊ะบะเลยไหม มันก็ยังคงใช้เวลาที่จะเรียนรู้กันไปในระยะหนึ่งนะครับ เหมือนกับการ balance เนี่ยก็ออกมาบอกประมาณว่าโอเค มันก็ยังมีสิ่งที่คุณต้องโฟกัสในงานอยู่พอสมควร แต่ว่าพอมีความรักเข้ามา มันก็ไม่ได้เป็น มันก็ไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่เร่งรีบ เพราะว่าตัวของคุณเองก็วางบล็อกไว้แล้วว่า มันจะต้องมีช่วงเวลาไหนที่ต้องทำยังไง เวลาไหนงาน เวลาไหนที่จะแบบผ่อนคลายอะไรอย่างเงี้ย อืม มันก็จะเป็น feel ประมาณนั้น เป็น feel แบบไม่รีบนะฮะ อ่า เป็นอารมณ์ประมาณนั้น ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆกองที่หนึ่งโชคดีนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามนะครับ เราไปดูกองต่อไปกันเลยนะฮะ โอเค มาต่อกันในกองที่สองนะครับ ก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆกองที่สองกันด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ กดติดตามไว้ได้เลยนะฮะ โอเค ระหว่างนี้ใช้สมาธินะครับ อยู่กับตัวเองนะฮะ นึกถึงความโสดของคุณไว้นะฮะ แล้วก็เรามาฟังคำทำนายกันเลย นะครับ รู้สึกว่าสถานการณ์ของคุณน่ะในช่วงท้ายปีอะ คือภาระงานหรือว่าสิ่งที่ต้องเผชิญต่างๆอะมันจะเบาลงนะครับ คุณจะมีเวลาจัดสรร สิ่งต่างๆในชีวิตคุณได้ดีมากขึ้นนะครับ กล่าวโดยง่ายๆคือชีวิตในช่วงท้ายปีอะมันจะผ่อนคลายลงนะครับ จะมีเวลาให้สำหรับครอบครัว หรืออาจจะมีเวลาให้สำหรับสิ่งที่เป็นงานอดิเรกที่เราสนใจอะครับ แล้วก็พอตัวเราแฮปปี้มีความสุขใช่ไหม เหมือนตัวเราก็เต็มไปด้วยพลังงานบวกอะครับ มันก็จะดึงดูดความรักหรือว่าความสัมพันธ์ที่สามารถเติมเต็มตัวคุณได้เข้ามานะครับ อ่า เป็นอารมณ์ประมาณนั้นนะฮะ มาดูสถานการณ์ของคุณนะครับ บางคนอาจจะเพิ่งจบกับความสัมพันธ์หนึ่งไป หรือว่าบางคนอาจจะมีการเริ่มต้นใหม่ ในเรื่องอะไรบางอย่างก็ได้ ไม่จำ ไม่จำกัดว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่ในเรื่องของความรักนะครับ เพราะว่าในส่วนของ The Death อะครับ เขาสามารถตีความในแง่ที่ว่าจบสุดสิ้นสุดกับบางสิ่งก็ได้ หรืออาจจะหมายถึงการที่เราได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆก็ได้ เพราะว่าการจบบางอย่างมันก็เป็นจุดเริ่มต้นของบางอย่างเหมือนกันนะครับ ก็เลยสามารถตีความได้ว่าบางคนอาจจะมีสถานการณ์ที่แบบย้ายงานเปลี่ยนงาน แล้วก็ไปเจอใครสักคนหนึ่งก็ได้เหมือนกันนะครับ จบจากความสัมพันธ์เก่าเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ก็ได้ แต่ว่าสถานการณ์ที่เจอครับ มันก็จะเป็นอารมณ์ประมาณที่แบบมีเรื่องราวต่างๆให้ต้องเรียนรู้ให้ต้องปรับตัวนะครับ สถานการณ์ความรักของคุณนะอาจจะเจอจากการที่แบบไปอบรมไปสัมมนานะฮะ หรือว่ามีลักษณะของการเดินทางในไปในสถานที่ที่ไม่คุ้นชินนะครับ คืออาจจะไม่ได้เป็นสถานที่ที่อยู่ไกลต่างจังหวัดต่างประเทศก็ได้ คุณอาจจะยังอยู่ในสภาพแวดล้อมเดิม แต่แค่ว่าได้มีโอกาสไปในสถานที่หรือว่าไปเวิร์กช็อปไปอบรมในในที่ที่แบบไม่คุ้นเคยอะไรเงี้ย เออ อะไรบางอย่างสิ่งที่มันเป็นครั้งแรกนะครับ อาจจะเป็นเรื่องของการเรียนการงานใดๆก็แล้วแต่ จะสามารถดึงดูดให้คุณนะครับ ได้พบเจอกับคนคนนี้ได้ อ่า แล้วก็คนคนนี้มีความแบบ มีความเป็นเด็กเนิร์ดนะ มีความเป็นเด็กเนิร์ด แล้วก็ตัวของเขาเองนะครับ ก็เหมือนเป็นคนที่โฟกัสกับบางสิ่งบางอย่างมากๆนะฮะ มันจะเป็นสถานการณ์ที่เหมือนกับคุยกันในเรื่องเดียวกันรู้เรื่องอ่ะ อืม งานก็จะเป็นจุดเชื่อมโยงได้ หรือว่าความสนใจในสิ่งสิ่งนี้ก็เป็นจุดเชื่อมโยงได้ ถึงได้บอกว่า โอเค เอาตัวเองออกไปเวิร์กช็อป ออกไปสัมมนา ออกไปอบรม หรือว่าออกไปทำกิจกรรม ที่มันเป็นแบบอะไรใหม่ๆอ่ะ เออ มันก็มีโอกาสที่จะให้เราได้เจอคนคนนี้ได้ เพราะว่าสิ่งที่คุณจะได้สื่อสารกับเขาอ่ะ มันจะเป็นในเรื่องนี้แหละ อืม เพราะว่าถ้าไปคุยเรื่องสัพเพเหระเผลอๆแบบเขาอาจจะคุยไม่รู้เรื่องเงี้ย ก็อาจจะชวนคุยในเรื่องของงาน หรือว่าคุณได้ไปในส่วนที่เป็นกิจกรรมอะไรบางอย่างอ่ะ เออ แล้วก็อาจจะได้อยู่กลุ่มเดียวกัน หรือว่าได้ร่วมแบบ ได้ร่วมกลุ่มที่สามารถได้ ได้พูดคุยกันอ่ะ อืม ในส่วนของเรื่องราวที่เป็นงานตรงเนี้ย มันจะดึงดูดให้คุณกับเขาอ่ะได้คุยกัน อ่า เหมือนมีตัวกลางที่ดึงคุณกับเขาเข้าหากันนะครับ แล้วก็สิ่งที่มันยังบล็อกความสัมพันธ์ตรงนี้ไว้ ไม่ให้มันพัฒนาไปเร็ว เพราะว่าตัวของเขาเองอ่ะอาจจะเพิ่งจบจากความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่งมา หรือว่าตัวของเขาเองอ่ะอาจจะยังอยู่ในความสัมพันธ์ที่แบบซับซ้อนอยู่อ่ะ อืม มันก็เลยทำให้ลักษณะของการคุยอ่ะ มันจะเป็นการคุยในเรื่องที่จริงจังเรื่องงานหรือว่าเรื่องที่สนใจเหมือนกันไปก่อนนะครับ แล้วความรักเนี่ยมันจะค่อยๆเติบโตกันทีหลังนะครับ คุณจะต้องให้สเปซกับเขานิดนึง เพราะว่าเขาอาจจะมีความแบบ มีความเป็น introvert หรือมีความที่เหมือนบางครั้งต้องการอยู่กับตัวเองนะฮะ อ่ะ ลักษณะมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ สำหรับกองที่สองเนี้ยก็ขอให้โชคดีมากๆนะครับ พาตัวเองออกไปเจอโลกภายนอกนะฮะ เปลี่ยนแปลงตัวเองนิดนึงในเรื่องของกิจวัตรประจำวันหรือว่ารูทีนนะครับ แล้วคุณก็จะได้เจอกับ คนคนนี้ ในสถานการณ์ที่แบบอาจจะอาจจะคาดไม่ถึงเนาะ อ่า เป็นฟีลประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ขอให้โชคดีนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้ นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาต่อกันในกองที่สามนะครับ ขอจิบน้ำ โอเค สำหรับกองที่สามนะครับ เรามาฟังคำทำนายกันได้เลย โอเค มันเหมือนเป็นช่วงเวลาหรือว่าช่วงชีวิตที่คุณกำลังหาความสงบบางอย่างให้กับชีวิตของคุณน่ะ อืม คือตัวของผมเองอ่ะไม่แน่ใจว่าการที่เราได้มาเจอกันสำหรับเพื่อนๆกองที่สามอ่ะ คือเหมือนกับตัวคุณก็แฮปปี้นะกับการที่แบบได้อยู่คนเดียวอ่ะ แต่ลึกๆอ่ะมันก็คงมีบ้างแหละ ธรรมดาที่เราถามตัวเองว่า เออจะมีความรักเข้ามาไหมอะไรประมาณเนี้ยครับ ซึ่งผมมองว่าความสัมพันธ์ที่มันจะเข้ามา มันยังไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นสำหรับกองที่สาม แต่ถามว่ามันมีไหม คือมันมีไพ่ทัวร์คัพออกมา ซึ่งทำนายได้ว่ามีโอกาสที่จะเข้ามา แต่ว่าตัวคุณเองอ่ะเป็นประเภทที่ว่า แฮปปี้ดีอยู่แล้วอ่ะ เออ คือแบบ มีหรือไม่มีฉันก็สามารถสร้างความสุขได้ด้วยตัวเองจากสิ่งที่รัก จากการดูซีรีส์ จากการทำงานอดิเรก อะไรก็แล้วแต่ที่เรารู้สึกว่าแบบเราเติมเต็มให้ตัวเองได้อยู่แล้วอะครับ อืม เป็นไปได้ว่าสถานการณ์ที่คุณจะได้เจออะ มัน มันเหมือนเป็น destiny อะ ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ห้องคนเดียวไม่อยากเจอใครหรือว่าอะไรใดๆก็แล้วแต่ที่เรารู้สึกว่าแบบชีวิตมันลงตัวดีอยู่แล้วอะ คือมันจะมีสถานการณ์ที่คุณจะได้เจอคนคนนี้ ต่อให้คุณไม่ได้ออกไปไหนเลย แล้วก็มีเพื่อนอะชวนคุณออกไปเที่ยวหรือออกไปแฮงเอาท์แม้แม้เพียงครั้งเดียว คุณก็สามารถพบเจอกับคนนี้ได้ เพราะว่า มันเป็น มันเป็น destiny อ่ะ มันเป็นโชคชะตาฟ้าลิขิตให้แบบว่า โอเค คุณจะ คุณจะได้พบเจอกับใครสักคนหนึ่งเข้ามา แม้ว่าคุณจะแบบ อยากหรือไม่อยากก็ตาม อะไรอารมณ์ประมาณนี้ครับ แล้วถามว่ามันดีไหม ผมรู้สึกว่า สิ่งที่ทำให้เขากับคุณอ่ะคุยกันไปได้ก็คือมัน มันเป็นความเรียบง่าย อืม มันเป็นความเรียบง่ายที่รู้สึกว่าแบบ เออ ก็ตรงๆอ่ะ มีอะไรคุยกันง่าย ไม่ต้องมาเดาใจ ไม่ต้องซับซ้อนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ คุณอยากคุยอะไรคุณก็คุย คุณอยากหายคุณก็หาย คุณรู้สึกสงสัยอะไรคุณก็ถามไปตรงๆเลยนะฮะ มันจะเป็นลักษณะประมาณนี้ ซึ่งเขาก็โอเค เขาจะมีความเป็นผู้ใหญ่ มีความที่แบบว่าไม่แสดงออกทาง emotional หรือว่าอารมณ์เยอะ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกไม่ไม่ลำบากใจอะเออ ไม่ได้มีเรื่องกังวลอะไรเกี่ยวกับอารมณ์ความรู้สึกว่าเขาจะชอบไหม เขาจะงอนไหม เขาจะนอยไหม ด้วยความที่ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะมันคุยกันได้ทุกอย่าง อืม ด้วยความที่ว่าคุณอยู่คนเดียว อยู่คนเดียวได้อยู่แล้ว แล้วก็คุณได้มาเจอคนคนนี้ คุณก็จะรู้สึกว่าแบบ เออ ก็ ก็ไม่เสียหายอะไร ไม่ได้ทำให้ฉันรู้สึกทุกข์ขึ้น วันไหนที่ฉันอยากอยู่คนเดียว อยากนอนเฉยๆ ก็ เขาก็สามารถที่จะแบบปล่อยให้อิสระกับคุณได้ในการที่แบบ เออ คุณอยากหาย คุณอยากนอน คุณไม่ตอบเขาก็ไม่ได้ตามตือ ไม่ได้ตามเซ้าซี้อะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้แบบว่า ตัวของคุณกับเขาอะสามารถคุยกันได้ ไปกันรอด อ่า เป็นฟีลประมาณนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นลักษณะประมาณนี้ไงก็ขอให้เพื่อนๆกองที่สามโชคดีนะครับ เป็นพลังงานความรักที่ดีนะ ยังไงก็ ก็ ก็ขอให้เปิดใจไว้ก่อน อย่าเพิ่งตัดสินว่า เออ ไม่เอา <laughs> อะไรอย่างเงี้ย นึกออกปะ ลองคุยไปก่อน ลองทำความรู้จักกันไปก่อน มันอาจจะดีกว่าที่คุณคิดก็ได้นะครับ โอเค สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ สามารถกดติดตามไว้ได้เลยนะครับ จะมีคอนเทนต์ใหม่ๆออกมาอีกเพียบเลยนะครับ จิบน้ำโอเคครับ มาต่อกันสำหรับกองที่สี่นะครับ โอเค ระหว่างนี้นะครับ ใช้เวลาอยู่กับตัวเองนะครับ ปล่อยจิตปล่อยใจให้โล่งๆนะครับ แล้วก็นึกถึงความ ความโสดของคุณไว้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคำทำนายจะออกมาในลักษณะยังไงนะครับโอ้สำหรับเพื่อนๆกองที่สี่นะผมรู้สึกว่าชีวิตคุณก็แบบแฮปปี้ดีอยู่แล้วนะฮะ เป็นคนที่มีสังคม เป็นคนที่แบบว่าได้คุณได้พบเจอกับกัลยาณมิตรที่ดีอะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือว่าเป็นคนรอบข้างนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เป็นทรัพยากรมนุษย์ของคุณนะคือมันเติมเต็มความสุขหรือว่ามันเติมเต็มความแบบอิ่มอกอิ่มใจในชีวิตคุณได้พอสมควรนะครับ ทีเนี้ยถ้ามองในแง่ของความรักหรือว่าความสัมพันธ์น่ะ มันก็ยังไม่ได้เด่นชัดว่าแบบจะมีใครเข้ามา เพราะว่าตัวคุณนะยังรู้สึกว่าแบบยังสามารถใช้ชีวิตด้วยตัวคนเดียวได้ ยังรู้สึกว่าการไปไหนมาไหนด้วยตัวคนเดียวครับ มันคล่องกว่า มันโฟลว์กว่า มันก็เลยทำให้แบบว่าเวลาที่มีใครเข้ามาสนใจเข้ามาจีบคุณน่ะ คุณจะอยู่ในประเภทที่แบบเหมือนตั้งการ์ดไว้ก่อน เหมือนตั้งรับไว้ก่อนว่าแบบโอเคฉัน ฉันนึกออกปะว่าแบบมีกำแพงอะ ฉันก็อยากมีใครสักคนหนึ่งนะ แต่พอจะเริ่มกระบวนการในการที่จะคุยหรือว่ากระบวนการในการที่ต้องจีบอะคุณก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบดูลำบากอะกว่าจะทำความรู้จักกันกว่าจะคุยกันกว่าจะนู่นนี่นั่นกันอะเหมือนคุณมองว่าความรักความสัมพันธ์อะกว่าจะไปถึงขั้นเป็นคนคุยเป็นแฟนมันต้องมี step แบบนี้แบบนี้แบบนี้คุณก็รู้สึกเหนื่อย รู้สึกเหนื่อยกับการที่ต้องพยายามคุยพยายามทำความรู้จักพยายามที่จะตอบเหมือนคุณมองว่าเออมันเป็นเรื่องยากอะมันก็เลยอาจจะทำให้ตัวคุณเองอะครับ ก็ใช้ชีวิตไปแบบแบบเดิมคือเหมือนไปเที่ยวกับเพื่อนไปทำอะไรแบบตัวคนเดียวได้อะไรเงี้ยไพ่เนี้ยก็คือเหมือน คือไป hang out ไปไหนก็สามารถไปคนเดียวได้ไปไปหามิตรภาพเอาข้างหน้าได้อย่างเงี้ยครับ อ่าไพ่ในเรื่องของ อ่าใบสุดท้ายเนาะตรงเนี้ยที่เป็นไพ่ The Star ครับ ก็สื่อในแง่ที่ว่าตัวของคุณเองสามารถใช้ชีวิตคนเดียวได้ สามารถใช้ชีวิตแบบ slow life ดูดาว <laughs> ดูอะไรที่มันแบบ เป็นกิจวัตรประจำวันที่แบบไม่รีบอ่ะอืมเป็นงานอดิเรกที่ไม่รีบอ่ะคุณสามารถที่จะ in appreciate กับสิ่งเหล่านั้นได้ มันก็เลยทำให้คุณเองก็อาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่ยังไม่พร้อมกับการมีความรักความสัมพันธ์สักเท่าไหร่ ซึ่งถามว่ามีคนเข้ามาบ้างไหม ก็ ก็มองว่ามี มีเข้ามาแต่ตัวคุณเองจะเป็นลักษณะที่ทะเลาะกับตัวคุณเองแล้วสุดท้ายผมก็ยังให้น้ำหนักไปในแง่ที่ว่าคุณก็ยังเลือกที่จะอยู่กับตัวเอง มีความสุขกับตัวเองแล้วก็ ยังคงที่จะ เรียกว่าอย่างเงี้ย ยังคงทำในสิ่งที่อยากทำอ่ะอืมด้วยตัวของคุณเองเติมเต็มให้กับตัวเองด้วยมิตรภาพที่อยู่รอบข้างที่ที่ผมค่อนข้างชัวร์ว่าคุณเป็นฝ่ายที่ได้ได้รับการเติมเต็มจนรู้สึกว่าแบบเออณเวลานี้ฉันยังไม่ต้องไม่ได้ต้องการอะไรเพิ่มเออ ไม่ได้ต้องการที่จะปรับตัวครับอ่ะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับยังไงก็ขอให้เพื่อนๆกองที่สี่ นะครับโชคดีนะครับแล้วก็คำทำนายเป็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่อุ๊ย sorry ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็สามารถกดติดตามไว้ได้เลยนะครับจะมีคอนเทนต์ใหม่ๆออกมาเพียบเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอกราบสวัสดีราตรีสวัสดิ์ครับ